มีติดเพิ่มขึ้นมาก็คือชิลด้านหน้าปกติแล้วมันจะไม่มีนะครับภาษีพรบรถไม่ขาดนะครับถึงอีกทีหนึ่งก็คือ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเลยนะครับปี หกแปดนะคันนี้นะครับรถบ้านไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเสียงท่อรถเดินเบานิ่งๆแบบนี้นะครับผม สวัสดีครับวันนี้พบกับร้านรถ เอ็ม ซี มอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผมวันนี้นะครับจะมาถ่ายคลิปรีวิวกับรถบ้านเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนั่นก็คือเจ้า Honda CB หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมคันนี้จะเป็นรถรุ่นท็อปสุดเลยนะครับซึ่งจะได้ระบบเบรกที่เป็นตัว เอ บี เอส มานั่นเองนะครับแล้วก็คันนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์รถเนี่ยเพิ่งจะใช้งานไปได้เพียงแค่ หนึ่งหมื่น กว่าโลเท่านั้นเป็นรถบ้านเจ้าของมือเดียวเลยเครื่องยนต์ท่ออะไรต่างๆนะครับก็ยังจะเป็นของเดิมๆทั้งหมดแล้วก็ชุดสีเองนะครับเรียกได้ว่าสวยงามไม่มีรอยล้มไม่มีรอยชนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถคันนี้กันนะครับว่าสภาพชุดสีอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ระบบเครื่องยนต์ของเขาเป็นยังไงกันบ้างแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมที่จะกดติดตามนะครับช่อง YouTube ช่องนี้กันเอาไว้ด้วยแล้วก็กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ช่องนี้กันเอาไว้ถ้าเกิดไม่อยากพลาดรถสวยๆที่เป็นรถบ้านแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของร้านผมนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะคันนี้นะครับสิ่งที่เขามีเปลี่ยนมานะครับก็คือกระจกมองข้างนะครับเป็นแบบ ติด ก้านเขาเรียกว่าอะไรติดปลายแฮนด์นะครับทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยกระจกเดิมเขาจะใส่ตรงหูน็อตที่เป็นสีทองตรงนี้นะครับอาจจะเป็นทรงสูงขึ้นมานะครับแต่แฮนด์อะไรต่างๆยังเป็นของเดิมๆอยู่แล้วก็ มีติดเพิ่มขึ้นมาก็คือชิลด้านหน้าปกติแล้วมันจะไม่มีนะครับอ่ามันจะเป็นโล้นๆนะครับผมอ่าแต่อันนี้ก็เจ้าของใส่อ่าชิลด้านหน้าเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ ด้านซ้ายด้านขวานะครับหลอดไฟลงไฟเลี้ยวอะไรต่างๆก็ยังเป็นของเดิมเป็นแบบ แอล อี ดี ไฟด้านหน้านะครับก็เป็นไฟทรงกลมแบบนี้เป็นไฟแสงสีขาวเป็นแบบชิป แอล อี ดี นั่นเองโช้คคู่หน้าสีทองที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับอ่านี่ก็จะเป็นของโชว่าเลยนะครับนี่เขาก็จะมี ตีตาขึ้นมาแบบนี้นะครับเขียนว่าโชว่านะครับเรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่า ซี บี หรือว่า เอ ดี วี อะไรพวกนี้เขาจะให้นะครับเป็นโช้คของโชว่ามาเลยซึ่งเป็นแบรนด์โช้คระดับดังเลยแหละนะครับผมแล้วก็ตรงหม้อน้ำนะครับตรงนี้ก็จะมีติดกาดนะครับเป็นกาดแบบกันหินลงหินดีนะครับเขียนว่า ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบตรงรุ่นมาให้เลยบังโคลนนะครับทางจรตรงนี้นะครับทางด้านซ้ายด้านขวานะครับมีมาครบนะครับผมไม่มีข้างไหนแตกหักนะครับแล้วก็จะมีสติกเกอร์แปะไว้เลยว่าเป็นตัว เอ บี เอส นะครับก็คือระบบเบรกทั้งหน้าและหลังเนี่ยเป็นดิสเบรกจับ เอ บี เอส ด้านหน้าด้านหลังเลยปลายบังโคลนนะครับสวยงามนะครับไม่มีรอยถลงถลอกอะไรนะครับผมแล้วก็ยางรถคันนี้นะครับยางเนี่ยสภาพนี่ตามนี้ตามที่เห็นนะครับดอกยางก็คือซื้อไปยังสามารถที่จะใช้งานได้ตามปกติอยู่ยังเป็นร่องนะครับเห็นยางได้แบบชัดเจนแล้วก็ยางที่เจ้าของคันนี้ใส่มาให้ไม่ได้ขี้เหร่เลยเป็นยางของตัวพีลลี่นั่นเองนะครับผม ส่วนจานเบรกนะครับเนื้อสัมผัสของจานนะครับก็คือเนียนหนาตามปกติ มาพร้อมกับปั๊มเบรกด้านหน้าสอง pot นะครับผมส่วนถังน้ำมันคันนี้นะครับด้านนี้นะครับนี่ก็จะตามที่เห็นแบบนี้เงาๆนะครับสวยงามไม่มีรอยบุบนะครับแล้วก็อกฝั่งนี้เองนะครับก็ไม่มีรอยถลกถลอกอะไรส่วนสีเครื่องยนต์นะครับนี่ไม่มีรอยถลอกเลยเห็นไหมเนื้อสีเครื่องอะไรต่างๆก็ยังดูสวยงามตามปกติเลยอกไก่ด้านล่างมีมาให้ครบแล้วก็รุ่นนี้จะเป็นท่อตัวลอดใต้ท้องนั่นเองนะครับส่วนชุดสีทางด้านหลังนะครับผมฝั่งนี้ก็เงาเงาสวยๆนะครับไม่มีรอยถลกถลอกอะไรนะครับตรงจุดที่เราชอบเช็คกันประจำก็คือบริเวณตรงเหล็กพักเท้าด้านหลังตรงนี้ก็เนื้อเหล็กยังดูเนียนสวยตามปกติ รุ่น CB หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยเขาจะให้โช้คอัพนะครับตรงกลางตัวรถมาแบบนี้นะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นโช้คตัวเดียวนะครับเป็นสปริงแดงมาให้หล่อๆแบบนี้เลยส่วนด้านหลังเองนะครับเนื้อสัมผัสของจานเบรกก็คือเนียนเลยนะเผลอๆเนียนกว่าล้อหน้าอีกนะครับผมอ่านี่ ยางด้านหลังเองนะครับก็ให้มาเป็นของแบรนด์ Pirelli เช่นเดียวกันเหมือนกับล้อหน้า ส่วนสภาพดอกยางนะครับนี่เป็นร่องลึกนะครับเห็นได้ชัดเจนเลยก็คืออย่างที่บอกไปยางเนี่ย ซื้อไปทางด้านหน้าด้านหลังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับยังสามารถที่จะใช้เดิมๆแบบนี้ได้มีการใส่ของแต่งเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือบริเวณท้ายสั้นตรงนี้นะครับแต่ยังมีไฟเลี้ยวเดิมนะครับติดเอาไว้ให้นะครับทางด้านซ้ายด้านขวาเหมือนเดิมนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี กรอบไฟด้านท้ายนะครับตรงนี้ไม่มีแตกนะครับผมนี่สภาพก็คือสวยงามตามปกติ แล้วก็ทางด้านนี้เองนะครับชุดสีนะครับไม่มีรอยถลกถลอกอะไรนะครับบริเวณตรงเหล็กที่เราชอบเช็คกันประจำฝั่งนี้ก็ดูสวยงามนะครับส่วนโซ่นะครับจะเห็นได้ว่านะครับคันนี้เจ้าของดูแลรถค่อนข้างดีเห็นไหมโซ่ใสกริบเลยนะครับผมนี่จะไม่มีคราบมันอะไรเปื้อนเลยนะครับผมภาษีพรบรถไม่ขาดนะครับถึงอีกทีหนึ่งก็คือ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเลยนะครับปีหกแปดนะครับผมก็คือสามารถที่จะใช้งานได้แบบถึงสิ้นปีเลยนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นคลิปเดือนมกราคมนะครับก็เนี่ยสามารถใช้งานต่อได้โดยที่ว่าไม่ต้องไปต่อภาษีอะไรนะแล้วก็ ถังน้ำมันทางด้านฝั่งนี้เองนะครับสีก็สวยงามตามปกติไม่ได้มีรอยบุบหรืออะไรชุดสีค่อนข้างที่จะเงาเลยเห็นไหมนี่ถ่ายคิดว่าเป็นกระจกนะครับเงามากนะครับผมแล้วก็ข้างเครื่องฝั่งนี้นะครับสภาพก็ยังดูสวยงามตามปกติอยู่นะฝั่งนี้ก็ไม่ได้มีรอยถลกถลอกที่เกิดจากการล้มหรือว่าอะไรเลยนะครับผมคราวนี้เรามาดูมุมมองด้านบนกันบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่ด้านหลังนะครับเบาะรถเนี่ยทั้งของคนนั่งซ้อนคนขับนะครับยังเป็นของเดิมๆอยู่นะครับผมส่วนถังน้ำมันตรงนี้นะครับสติกเกอร์เดิมก็มีติดมาให้นะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันนะ กุญแจรถคันนี้เจ้าของมีมาให้ครบเลยทั้งสองดอกนะครับดอกสำรองยังไม่ถูกเปิดปอกใช้นะครับผมแล้วก็เรามาดูกันที่เลขไมล์ตัวรถกัน คันนี้นะครับรถบ้านไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่งจะวิ่งใช้งานไปได้เพียงแค่ หนึ่งห มื่นเจ็ดพันแปดร้อย กว่าโลเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ตัวหน้าจอนะครับจะบ่งบอกสถานะของไฟ เอ บี เอส นะครับตำแหน่งเกียร์รอบเครื่องยนต์นะครับแล้วก็นี่ด้านขวามือตรงนี้ที่ผมกำลังชี้นิ้วให้ดูอยู่ตรงนี้จะมีบอกเกียร์หนึ่ง สองเกียร์สาม สี่ ห้าได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องนับในใจนะ แล้วก็เลขไมล์ผลรวมอัตราการกินน้ำมันนะครับอย่างคันนี้ก็วิ่งอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมบอกเวลาได้นะครับถังน้ำมันที่มีอยู่ตอนนี้รอบเครื่องยนต์นะครับสามารถที่จะกดจับทริปดูอะไรต่างๆตรงนี้ได้นะครับผมอ่านี่เราสามารถที่จะดูได้เลยทริป A นะครับทริป B นะครับจับเวลานะครับแล้วก็กลับมาที่เลขไมล์เหมือนเดิมเดี๋ยวคราวนี้เรามาลองสตาร์ทฟังเสียงของเครื่องยนต์กันอีกนิดนึงอ้อผมขอลืมพูดไปนะครับผม คันนี้เนี่ยหน้าจอนะครับมันจะดูเหมือนแบบเป็นรอยตะปุ่มตะป่ำแบบนี้นิดนึงนะครับผมอ่าซึ่งจริงๆลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าไอ้ที่ว่ามันเป็นรอยเนี่ยมันเกิดจากฟิล์มนะครับนี่ให้ดูตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมนี่มันจะมีขอบอยู่นะครับคันนี้เจ้าของเขามีติดฟิล์มที่หน้าจอมานะครับผมเท่ากับว่าตัวเนื้อหน้าจอจริงๆเนี่ยนะครับใสกริ๊กแน่นอนนะครับผมแต่ที่เราเห็นมันมีลงมีรอยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่าอันนี้คืออ่าเนื้อฟิล์มนะครับที่เขารับเอาไว้นั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็มา ดูตรงนี้กันต่อนะครับนี่ก็คือการเอานิ้วหนีบคอท่อให้ดูแบบนี้ว่าเครื่องเย็นๆนะครับผมสามารถที่จะกำคอท่อแบบนี้ได้เลยนะครับไม่มีการแอบวอร์มเครื่อง แล้วก็กดสวิตช์ on ด้านล่างลงมานะด้านบนจะเป็นการดับเครื่องยนต์นะครับผมแล้วก็กดฟังเสียง อ่ารอบเครื่องยนต์ติดนะครับ เสียงท่อมาแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวเรื่องของ ระบบไฟรถกันก่อนนะครับ อ่าไฟด้านหน้าแสงสีขาวนะครับผม อันนี้สวิตช์พาร์ทไฟนะครับตรงนี้นะอ่านี่สามารถตกไฟสูงตรงนี้ได้เลยนะครับอ่านี่หรือถ้าเกิดเราอยากจะเปิดค้างนะครับเราก็เพียงแค่ดันสวิตช์ตรงนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับอ่านี่แบบนี้ อันนี้ไฟด้านหน้าติดปกตินะครับตัวชิปอะไรต่างๆไม่มีขาดนะครับไฟด้านบนจะเป็นไฟต่ำแล้วก็มีไฟหรี่ตรงนี้นะครับผมอ่ะคราวนี้เรามาเช็คกันในเรื่องของไฟเลี้ยวนะครับฝั่งนี้ติด ด้านหลังติดนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ด้านหลังติดเหมือนกันนะครับไฟท้ายติดนะครับไฟส่องป้ายทะเบียนติดนะครับอ่าแล้วก็ไฟเบรกนะครับอ่านี่ไฟเบรกติดเหมือนกันคราวนี้เรามาฟังเสียงท่อรถเสียงเครื่องอะไรต่างๆกัน นี่เสียงท่อรถเดินเบานิ่งๆแบบนี้นะครับผม เรามาลองเร่งเครื่องกันสักนิดนึงนะครับดูว่ารถมันมีควันขาวหรือว่าเสียงอะไรแปลกปลอมไหม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูจากตอนที่บิดด้านบนกันบ้าง นี่ จะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าตอนที่ผมบิดมืออ่าเขาเรียกว่าไงบิดคันเร่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคันเร่งเนี่ยมันก็คือบิดติดตามมือได้ปกติเลยนะครับอ่าไม่มีอาการวอดหรือว่าคันเร่งสะดุดนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้นะ คันนี้นะครับผมจะสรุปคะแนนตัวรถให้กับลูกค้าได้รับฟังกันนะครับจากที่ถ่ายคลิปรีวิวมาเนี่ยนะครับจะเห็นได้เลยว่ารถคันนี้สภาพไม่มีรอยล้มไม่มีรอยชนนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ท่ออะไรต่างๆเนี่ยยังเป็นของเดิมๆทั้งหมดระบบไฟนะครับก็ตามที่เห็นเลยสามารถใช้งานได้ครบทุกจุดนะครับผม คันนี้เป็นรถมือสองตีสภาพว่าโดยรวมอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับผมส่วนเรื่องราคาขายนะครับเนื่องจากว่าคันนี้มันเป็นตัวท็อปสุดที่จะได้เป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับผมคันนี้ผมเลยตั้งราคาขายอยู่ที่
สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท
ราคานี้นะครับผมรวมการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีก่อนที่จะส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ตัวรถนะครับเรามีการรับประกันเครื่องยนต์ให้อีกสามสิบวัน ตัวรถเองเรามีการรับประกันเกี่ยวกับการโอนให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ารถลูกค้าซื้อไปจะต้องโอนชื่อได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่ร้านนะครับมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศไทยเลยไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดสามารถจัดส่งให้ได้หมดรองรับการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านของลูกค้าเองด้วยหรือถ้าเกิดหากใครอยากจะเข้ามาดูรถคันจริงด้วยตัวเองก่อนก็สามารถมาได้ที่ซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดหากมาไม่ถูกนะครับโทรหาได้เลยที่เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก หรือจะแอดไลน์ร้านมาก็ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท เอ็ม ซี หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผมลูกค้าสามารถทักไลน์เข้ามาเพื่อขอดูรถคันนี้เพิ่มเติมสอบถามวิธีการสั่งซื้อสั่งจองได้เลยหรือถ้าเกิดหากใครมีรถรุ่นนี้ที่บ้านอยู่แล้วไม่ได้ใช้งานอยากจะปล่อยต่ออยากจะขายสามารถส่งรูปรถมาตีราคาซื้อขายได้เช่นเดียวกันผมประเมินราคาให้ฟรีไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับการจ่ายเงินสดให้ทันทีนั่นเองแล้วก็ตอนนี้นะครับที่ร้านผมจะมีรถมอเตอร์ไซค์มือสองให้ได้เลือกซื้อมากกว่า เก้าสิบ คันหลากหลายรุ่นหลากหลายแนวใครอยากได้รถรุ่นไหนสามารถเข้าไปดูได้ผ่านหน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซีมอเตอร์ไซค์ ดอท คอม นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถดูผลงานซื้อขายกันได้ผ่านช่องทาง Facebook โดยใช้ชื่อเพจว่า เอ็ม ซี มอไซค์ แล้วก็สามารถที่จะกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้กันเอาไว้เพื่อดูคลิปรีวิวแบบละเอียดรอบคันนะครับอยากจะดูรถคันไหนแบบละเอียดละเอียดเป็นคลิปวิดีโอก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้กันเอาไว้ด้วยนะครับผมไงวันนี้ก็ขอฝากเจ้า Honda CB หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันด้วยนะครับขอบคุณครับ